จากโจทย์ พิจารณาการดำเนินการต่อไปนี้ หนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่บวกหนึ่ง เท่ากับห้าคูณห้าเท่ากับยี่สิบห้า สองคูณสามคูณสี่คูณห้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สามคูณสี่คูณห้าคูณหกบวกหนึ่งเท่ากับสิบเก้าคูณสิบเก้าเท่ากับสามร้อยหกสิบเอ็ด สี่คูณห้าคูณหกคูณเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับยี่สิบเก้าคูณยี่สิบเก้าเท่ากับแปดร้อยสี่สิบเอ็ด และถ้ายี่สิบสี่คูณยี่สิบห้า คูณยี่สิบหก คูณยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับ a คูณ a แล้ว a มีค่าเท่าไหร่ พิจารณาการดำเนินการ ถ้าเราเอาหนึ่งในตำแหน่งที่หนึ่งไปคูณกับสี่ในตำแหน่งที่สี่ หนึ่งคูณสี่เท่ากับสี่แล้วบวกในตำแหน่งที่ห้าคือหนึ่งเท่ากับห้าใช้หลักการเดียวกันไปใช้ในบรรทัดที่สองคือสองคูณห้าจะมีค่าเท่ากับสิบแล้วบวกหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับสิบเอ็ด ทำนองเดียวกันในบรรทัดที่สาม สามคูณหกเท่ากับสิบแปดแล้วบวกหนึ่งเท่ากับสิบเก้า และถ้าเราเอาสี่คูณเจ็ดเท่ากับยี่สิบแปดบวกหนึ่งเท่ากับยี่สิบเก้าเราก็จะใช้วิธีการดำเนินการเช่นนี้ไปใช้กับยี่สิบสี่คูณยี่สิบห้าคูณยี่สิบหกคูณยี่สิบเจ็ดและบวกหนึ่ง เราก็จะได้ ยี่สิบสี่คูณยี่สิบเจ็ดแล้วบวกหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ a ดังนั้น ยี่สิบสี่คูณยี่สิบห้า คูณยี่สิบหกคูณยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งก็จะเท่ากับยี่สิบสี่คูณยี่สิบเจ็ด บวกหนึ่งแล้วก็คูณยี่สิบสี่ คูณยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่ง เท่ากับ a คูณ a แต่เราต้องการเพียง a เดียว เพราะนั้นเราก็จะได้ a เท่ากับ ยี่สิบสี่คูณ ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่ง ยี่สิบสี่คูณยี่สิบเจ็ดก็จะมีค่าเท่ากับหกร้อยสี่สิบแปด บวกหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ หกร้อยสี่สิบเก้า เราก็สรุปได้ว่า a มีค่าเท่ากับหกร้อยสี่สิบเก้า